สวัสดีครับ อยู่กับช่องอึกวาซาเดวันนี้ก็มาเล่นเกมนะ ก็มาเริ่มมาเลย ก็มันจะรอนานหน่อยนะ เอามาแล้ว เอ๊ะ จุบ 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 นี่แหละ หลบ นี่ อุ้ย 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 เอื้อ ตายเลย เอื้อ ตาย เล่นใหม่ ฮึบ จบ หลบ หลบเลยก็เจอ การโจมตีครั้งแรกของมันจะยิงมาสามลูก ส่วนการโจมตีครั้งที่สองมันจะยิงมาแบบรัวๆ นะ ผมรู้ คุณว่าผมรู้ได้ไงล่ะ เพราะผมสู้กับมันตั้งหลายครั้งเลยนะ แพ้หลายครั้งจนสามารถรู้ความโจมตีของมันอะ นั่นน่ะ โอ้โห มา แล้วลูกไอ้บอลบอลนี่แม่งหายไปไหมนะ มันยังอยู่ด้วย โอ้โห เป็นบอสที่ ซึ่งกูได้ข่าวว่าเกมนี้มีบอสถึงเก้าตัว แล้วกูตายอีกแล้วอะ ตายอีกแล้วอะ เฮ้ย บอสเก้าตัว บอสด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย ไอ้ โอ้โห ปุ๊บ ดี ดี ผ่านเลย โอ้โห กระโดดอีกแล้วไอ้ นี่ไม่ผ่านไง หลบเลย หลบเลย จุบจุบ หลบ หลบหนึ่งก็มาถิก หลบไม่ได้ หลบไม่ได้ ถิกหลบไป หลบ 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 ครับ หลบ นี่ หลบครับ โอ้โห หลบแล้วครับ ตัวนี้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ หลบครับ ตัวนี้ โอ้โห กระโดด โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้โห จบหลบ แม่ง กูเหลือเลือด เลือด ตายเลย ไอ้เหี้ย ไม่มองเลือด แม่งเลือดเหลือหลอดเดียวไอ้ เออ หลบหนึ่ง เฮ้ย ตั้งใจเลยแหละ ไม่พูด พูดแล้ว อาจจะไม่พูดสักพักหนึ่ง แต่ก็คงไม่พูดอีกแล้วอะ จะเล่นแบบจริงจัง เฮ้ย หลบ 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 โอ้ย โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย โดนทุกรอบเลยมั้งเนี่ย ว้ากูตายอีกแล้วอ่ะ หลบ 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 นี่แหละโจมตีเลย มัน ตบตบตบ หลบหลบ ก็เมื่อ3 EP ที่แล้วก็ที่เล่นเกมนี้ไปก็ไม่มีเสียงแบบนี้หรอกนะ ก็เกมนี้เป็นเกมแรกที่อัดเสียงอะนะ แต่ก็ไม่ใช่คลิปแรกเลยเพราะคลิป short ก็อัดเสียงเหมือนกัน แต่ถ้าคลิป short นะนี่เป็นคลิปยาวนี่หว่า คลิปยาวนั้นคลิปสั้นแค่ไม่กี่นาที ไม่ถึงนาทีด้วยแค่ไม่ถึงแค่ไม่กี่วิโอ้ เฮ้ยจะหลบไปหนึ่งก็สิบเฮ้ย โอ้ย โอ้โหไอ้ ซึ่ง อ๋อว่าไงมันเปิดเฟส2แล้วเฟส2มันคือการที่มันยิงแบบนี้ยังไงล่ะแล้วกูก็ไม่ผ่านไง เห็นไหม เฟส2มัน เฮ้ยเป็นไงล่ะไอ้เฟส2มัน ตีแรงไหมล่ะ วาร์ปไปวาร์ปมา อย่างนี้มันถึงเก่งไง โอ้ย กูโดนอีกแล้ว โอ้ย กูตายดีกว่า หลบ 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 ตีเลย นี่หลบ หลบ หลบ โอ้ย บ้าจริง โดนไปแล้วเนี่ย ต้องเสียเปรียบ เอาละครับตอนนี้ โอ้โห ตีเลย เอ้ย จะหลบ หลบ หลบ โอ้ย ตกตีอีกแล้ว หลบเลย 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 เอาแล้ว เฟส 2 มาเลย เฟส 2 อ้าย เหี้ย จะฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว หลบ หลบ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมฝีมือคนไทย คนไทยสร้างนะครับ โอ้ เพิ่งรู้เหมือนกัน คนไทยสร้าง เอากระโดดมาไม่รู้เรื่องหา อ้าย เอ้ย แคบจัด หลบไม่ได้ หลบ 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 แล้วก็ตีไปเลย พุ่งเลย ไอ้นี่นะ เออ เออ เอาดิ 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 โอ้ย โดน โดนอีกแล้ว เอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ย หลบ หลบ เหล็กหรือแพทริก หลบเหล็กหรือแพทริก ติ อื้อหือ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทำให้หัวร้อนได้อยู่นะ เออ ไม่ได้หัวร้อนมากๆ เออ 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 ก็นะ เอ้ย ถึงคลิปนี้อาจคนดูน้อยก็ได้นะ ขอให้คนดูถึงหลักสิบแล้วกัน กูพยายามมากเลยอะ ไม่แน่ โอ้โหย โอ้ย โดนโกยแก ปุ๊บ อื้อหือ อื้อหือ สู้ชีวิต เอ้ย สู้ชีวิตจัด เอ้ย โอ้โหย อื้อหือ มาเลยฟรีซอ ตาย มา นี่รอบสุดท้ายแล้ว ถ้ารอบสุดท้ายผ่านปิดคลิปเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป กูขี้เกียจตัดต่อ กูแกตัวเลย แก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 เนี่ย เมื่อไหร่จะชนะบอสตัวแรกทีเนี่ย จบ จบ หลบ ยากตายแล้ว เออ ไม่ผ่านสักที โอเค ก็ฝากติดตามช่องเราด้วย แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ ไลค์ด้วย แล้วก็กดฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ แล้วคลิปหน้าก็ไม่รู้จะลงอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกัน ส่วนเกมนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกัน ก่อน บ๊ายบายแล้ว ติดตามด้วยแล้วกันนะ